ปิด ที่อยู่บนพื้นผิวเรียบหรือที่เราเรียกว่าระนาบ มีสามด้านและมีสามมุม เกี่ยวข้องกับมุม นักเรียนคะ เราไปพิจารณามุมที่กำหนดให้ว่ามุมใดเป็นมุมแหลม มุมใดเป็นมุมป้าน มุมใดเป็นมุมฉากด้วยกันต่อนะคะ รูปที่หนึ่งที่แสดงมุมนี้ไปพร้อมๆกับออมสินนะคะ
ได้ค่ะ เทียบขนาดของมุม ที่กำหนดในภาพที่หนึ่งด้วยหนึ่งมุมฉาก เราจะพบว่า เป็นมุมป้านนะคะ เพราะมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ชื่อมุม มุม ย พว หรือมุม วพย แสดงรูปสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราจะระบุว่ามุมที่อยู่ในภาพที่หนึ่งเป็นมุมชนิดใด เราจะเทียบกับขนาดของหนึ่งมุมฉากก่อนนะคะ จะเห็นว่ามุมนี้มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นมุมที่เราเรียกว่าชนิดมุมป้านนั่นเองนะคะ เราไปเรียนรู้ที่ภาพที่สองเราจะพิจารณาภาพที่สองว่าภาพนี้เป็นมุมชนิดใด เพราะอะไร มีชื่อเรียกว่าอย่างไร ไปพร้อมๆกับต้นกล้านะคะ
ได้ครับ วัดขนาดของมุมคร่าวๆพบว่ามุมนี้มีขนาดมากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา รูปแสดงชนิดของมุมคือมุมแหลมครับ ชื่อมุม คกข หรือมุม ขกค เอาจุดยอดมุมไว้ตรงกลางครับ เขียนแสดงแทนคำว่ามุมได้ดังนี้ครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต้นกล้า นักเรียนทุกคนทราบแล้วนะคะว่ามุมแหลมมีขนาดมากกว่าศูนย์องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ เราไปเรียนรู้ต่อโดยใช้ภาพแสดงมุมภาพที่สามพร้อมขุนกันนะคะ
ภาพที่สามครับ ชนิดของมุมเป็นมุมฉากครับ เพราะเมื่อวัดพบว่ามีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาพอดีเลยครับ ชื่อมุม Y C K หรือมุม K C Y เขียนสัญลักษณ์แทนมุมเพื่อไม่ระบุคำว่ามุมได้ดังนี้ครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนคะ ภาพที่แสดงภาพที่สามเป็นมุมชนิดใดคะ มุมฉาก เพราะอะไรคะถึงเรียกว่ามุมฉาก เพราะมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ เราไปเรียนรู้ต่อในภาพที่สี่ พร้อมๆกับแก้วตานะคะ แก้วตาคะ รูปภาพมุมแสดงรูปชนิดของมุมใด เพราะอะไรมีชื่อเรียกว่าอย่างไรคะ
เทียบขนาดของมุมในภาพ พบว่าเป็นมุมแหลมค่ะ เพราะมีขนาดมากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ ชื่อมุม พี อี บี หรือมุม บี อี พี เอาจุดยอดมุมไว้ตรงกลางค่ะ เขียนสัญลักษณ์เพื่อไม่ใช้คำว่ามุมแต่ใช้รูปสัญลักษณ์แทนได้ดังนี้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แก้วตา นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจชนิดของมุมเรียบ